สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็ มาอัปเดตชันโรงนะครับแล้วก็มาแนะนำนะครับวิธีการแยกแบบผิดพลาดนะครับแบบผิดพลาดต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่า ออพอดีเมื่อวานนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะ เปลี่ยนฝานะครับรังตรงนี้นะครับรังที่เป็นรังตรงนี้นะครับ แล้ว ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้านะครับก็เลย ไม่ได้ทำการปิดฝารังที่ตรงนี้นะครับแล้วก็รังนี้นะครับแล้วก็รังนี้นะครับแล้วก็รวมถึงรังนี้ด้วยนะครับไม่ไม่ได้ทำการปิดปากรังไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ พอคิดว่าแค่จะเปลี่ยนฝาเฉยๆนะครับทีนี้พอ ลอกฝาแผ่นพลาสติกใสออกมานะครับก็ปรากฏว่า ไข่ค่อนข้างมีจำนวนพอสมควรนะครับแล้วก็ คิดว่า ไหนๆก็ เปลี่ยนฝาแล้วก็จะทำการแยกรังซะด้วยเลยนะครับผมก็ปรากฏว่านะครับพอเราไม่ได้ปิดรังพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ทำให้เกิดความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะครับผม ก็เลยมาถ่ายคลิปไว้นะครับให้เพื่อนๆนะครับเป็นแบ่งปันประสบการณ์นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ก็จะได้ไม่ทำตามนะครับแล้วก็จะได้ เตรียมพร้อมๆนะครับ คืออย่างนี้นะครับคือโดยปกติแล้วเวลาผมจะแยกรังเนี่ยนะครับถ้ารังในลักษณะที่ตั้งห่างกันแค่นี้นะครับผมผมก็จะทำการปิดปากรังนะครับในกลางคืนก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ชันโรงนะครับ ที่เราแยกรังเนี่ยเข้าไปโจมตีนะครับรังที่อย่างนั้นถ้าเกิดเราแยกรังเนี่ยนะครับอธิบายง่ายๆถ้าเกิดเราแยกรังเนี่ยนะครับ แล้วเราไม่ปิดปากรังนี้นะครับเวลาเราเราเปิดฝาออกหรือทำการ แยกเซลล์นะครับ รังพวกเนี่ยเวลาเขาจะเข้าหารังใหม่นะครับเขาจะเข้าไปโจมตีรังพวกนี้นะครับที่อยู่ข้างเคียงนะครับผมเพราะเขาหารังตัวเองไม่เจอนะครับเพราะว่า เราได้เอานางพญาออกแล้วก็เปลี่ยนรังไปนะครับเอารังใหม่ตั้งตรงนี้แทนรังเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับเบื้องต้นก็เดี๋ยวให้ดู รังที่ว่าแยกมาใหม่ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับผม ก็เห็นไหมครับก็มีไข่เยอะนะครับอยู่พอสมควรเลย เนี่ยนะครับ แต่จำนวนตัวเนี่ยน้อยนะครับเห็นไหมครับ ถือว่าน้อยนะครับแบบนี้นี่ถือว่าน้อยนะครับผมถือว่าน้อย เนี่ยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูยังไงถึงจะชัดๆนะ อ่าโอเคอย่างนี้ชัดไหมเอ่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะครับ อุ้ย ถ่ายยากนะครับเนี่ยนะครับจำนวนตัวนะครับไม่ได้เยอะนะครับ คือความจริงแล้วจำนวนตัวเขาเยอะมากนะครับ ตอนตอนที่แยกรังนะครับ แต่เนื่องจากเกิดความผิดพลาดนะครับผมที่บอกว่าไม่ได้ปิดรังนะครับ ทำให้เขาไปโจมตีรังข้างเคียงนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับไข่เยอะผมเลยทำการแยก แล้วก็พอดีผมไปเห็นว่าอีกรังหนึ่งนะครับ มีไข่นางพญานะครับ ก็เลยทำการแยกซะเลย แล้วพอแยกเสร็จนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ถ้ารังบริเวณแบบนี้นะครับ ก็จะเจอปัญหาว่า อ่ามี มดนะครับ เข้ามาก่อกวนนะครับ ผมก็จะหล่อน้ำไว้นะครับ เพราะว่าตัวชันโรงนะครับที่ แยกรังใหม่นะครับ เขายังไม่ทำการซ่อมแซมรัง หรือว่ายังไม่ปิดผนึกรัง ที่ดีพอนะครับ ก็จะมีมดเข้าตามรูต่างๆ ช่องเล็กช่องน้อยได้นะครับ ผมผมก็ทำการหล่อน้ำนะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นถาดรองกระถางต้นไม้ เอากระถางต้นไม้ใส่นะครับ แล้วก็เอารังวางนะครับ แค่นี้เอง อันนี้ก็เป็นรังที่บอกนะครับ ก็จะเห็นว่าจำนวนตัวไม่เยอะเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกรังหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับ ผมมาดูกันนะครับ เนี่ยนะครับรังนี้นะครับ มีจำ รังข้างนี้นะครับนี่นะครับ เห็นมีจำนวนตัวอย่างนี้นะครับ ความจริงรังนี้ก็มีตัวพอเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ความเสียหายเกิดขึ้นก็คืออะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เปิดรัง ปึ๊บ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ รังที่ผมย้ายเมื่อสักครู่นะครับเขาเข้ามาโจมตีรังนี้นะครับ เนื่องจากคิดว่ารังเนี่ยนะครับ เป็นรังเขาเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วที่เห็นในรังเนี่ยนะครับ ก็คือซากศพของชันโรงที่กัดกันตายนะครับ เพราะว่าเข้ารังผิดหรือว่าเข้ามาโจมตีเนื่องจากความเครียดในตอนย้ายรังนะครับ ทีนี้ปัญหาก็จะเกิดแล้วนะครับ เพราะว่า คืออย่างที่บอกนะครับหนึ่งตัวก็ต่อสู้กับชันโรงหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นแล้วก็ทำให้ เห็นไหมครับ ในรังเนี่ยนะครับชันโรงก็จะตายไปด้วยนะครับ แล้วก็ รังที่เข้ามาก็ตายไปด้วยทำให้ รังข้างเคียงตรงเนี้ยนะครับ ชันโรงก็เลยเห็นน้อยอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่ามันน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็รังนี้นะครับ ก็ ทำให้รังนี้พลอยเสียหายไปด้วยนะครับ เนี่ยตายเต็มรังเลยนะครับ โอ้รังเหนียวนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ กัดกันตายเต็มรังเลย ไม่โฟกัสนะครับขอไปเนี่ยนะครับ กัดกันตายเต็มรังเลยนะครับ เห็นไหมครับน่าตายทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นชันโรงที่ตายทั้งนั้นเลยนะครับ เสียดายเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นนะครับว่า เขา เข้ามากัดนางพญาตายด้วยหรือเปล่านะครับ ด้านล่างเป็นไข่แก่นะครับ ด้านบนเป็นไข่อ่อนสีเข้มนะครับ อันนี้เป็นรังพัทลุงนะครับ พัทลุงเนี่ยเขาจะทำไข่หรือยาง ยางชันสีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมลุ้นมากเลยนะครับว่า ตัวนางพญายังมีชีวิตอยู่ไหม เพราะว่าตั้งแต่เปิดมานี่ยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็จะพบว่า มีตัวชันโรงนะครับ ตายนะครับเนี่ยนะครับ ในกองไข่ด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่ว่านางพญาจะถูกกัดตายไปด้วยนะครับเพราะฟิลิปฟูลิมฟีโรโมนนะครับแหมลิ้นพันกันนะครับฟีโรโมนนะครับเข้ากันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับโอ้โหกลายเป็นว่าเสียไปเลยนะครับรังนี้ อาจจะยังไม่เสียไปเลยแต่แต่ชะงักเลยนะครับชะงักชะงักการพัฒนารังไปเลยนะครับ ตอนแรก คือ ในระหว่างที่แยกย้ายย้ายรังนะครับผมผมก็สังเกตแล้วนะครับว่า เอ ชันโรงเนี่ยเขามาตอมรังนี้เยอะปากรังตรงนี้นะครับเยอะผิดสังเกตมากๆเลยนะครับแต่ทีนี้ ผมคิดว่า ถ้าเขาต่อสู้กันเนี่ยคิดว่าน่าเขาจะน่าจะตกมาตายด้านล่างเนี่ยนะครับ บริเวณพื้นด้านล่างก็พยายามหานะครับมันก็ไม่ค่อยมีมันหรือแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ มีน้อยมากนะครับก็เลยคิดว่าเขาคงไม่ได้ ไม่ได้กัดกันเท่าไหร่นะครับคิดว่ารังเนี่ยคงจะต่อสู้ไหวนะครับก็เลยไม่ได้ทำการปิดฝาช่วยนะครับ แล้วก็พอดีออกไปธุระด้วยนะครับพอเปลี่ยนแยกรังเสร็จผมก็ถือโอกาสว่าระหว่างที่รอรังเนี่ยนะครับ เข้าเข้ารังหมดเนี่ยก็เดี๋ยวไปธุระก่อนนะครับกลับมากลายเป็นว่า เรียบร้อยนะครับรังนี้ถูกโจมตีแบบเละเทะเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าจะรอดไหมนะครับจะ จะจะมีนางพญาอยู่ไหมนะครับ ก็เป็นบทเรียนนะครับให้เพื่อนๆนะครับว่าไม่ควรนะครับถ้าเกิดเราตั้งชันโรงแบบนี้นะครับรังในลักษณะที่ใกล้ๆใกล้ๆกันแบบนี้นะครับก็ให้ปิดปากรังนะครับตอนกลางคืนนะครับก่อนหน้าวันที่แยกรังสัก สักหนึ่งวันนะครับแล้วก็ทำการแยกนะครับไม่งั้นก็จะเสียหายแบบของผมเนี่ยนะครับผม ก็จะแบ่งปันทั้งประสบการณ์ที่ถูกต้องและผิดพลาดนะครับจะได้ไม่ ที่ดีก็ไปทำตามกันได้นะครับส่วนที่ผิดพลาดนี้ก็จะได้เป็นบทเรียนของผมนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เสียหายแบบเดียวกันนะครับ อ่านะครับก็ยังถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่นางพญายังไม่ตายนะครับ ยังไม่โดนโจมตีจนตายนะครับนางพญายังอยู่นะครับ ในรังนี้นะครับ ถ่ายตอนกลางวันจะยากหน่อยครับมันสะท้อนแล้วก็ กล้องมันจะโฟกัสลำบากนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับนางพญายังอยู่นะครับนางพญาพัทลุงนะครับรังนี้ เสียหายพอสมควรเลยครับอย่าทำตามกันเด็ดขาดเลยนะครับผม เนี่ยนะครับโชคดีพอดีนางพญาเขาขึ้นมาพอดีนะครับ เนี่ยนะครับตัวตายยังเต็มเลยนะครับข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลยเนี่ยตัวตายทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นเหมือนไข่นางพญานะครับ ตรงนี้อ่าโอเค เจอไข่นางพญาครับ ถือว่าโชคดีมากๆ เดี๋ยวผมจะทำการ ล้างแค้นแทนนะครับ ก็คือจะเอาไข่นางพญารังนี้นะครับ ไปใส่นางพญากับรังที่เราเพิ่งแยกมานะครับ ที่ว่าที่เข้ามาโจมตีนะครับ โอเคเลย เดี๋ยวผมจะเอาไข่นางพญาจากรังนี้นะครับ ไปใส่แทนนะครับ นี่นะครับ นางพญายังอยู่นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องบอกว่า ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเลี้ยงชันโรงนะครับ แล้วก็ อยากจะเรียนรู้นะครับ โดยที่ ช่วยลดระยะเวลานะครับ ในการทดลองเองนะครับ ก็ดูคลิปของผมก็ได้นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ ก็จะได้มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆ คลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ